โอเค ตอนนี้ผมถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เก็บกระเป๋าวางของเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาของอร่อยนะครับ วันนี้ผมจะไปกินขนมปังนะครับ จริงๆตั้งใจว่าจะไปสองร้านเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะกินไหวหรือเปล่านะ
ก่อนที่เราจะเดินทางไปชิมขนมปังนะครับ หรือว่าไปเที่ยวกันต่อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง HOP INN ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการเดินทางมากรุงเทพของผมในครั้งนี้นะครับ สาขาที่ผมพักเนี่ยเป็น HOP INN สาขากรุงธนบุรีนะครับ ซึ่งเดินทางง่ายมากนะครับ ขนาดผมไม่ได้ไปกรุงเทพบ่อยเนี่ยก็ยังเดินทางได้เลยนะครับ เพียงแค่นั่งรถไฟฟ้ามานะครับ สถานีกรุงธนออกทางออกที่สามนะครับ เดินลงมาเนี่ยโรงแรมอยู่ขวามือนะครับ จากนั้นเดินเข้ามาผมก็เช็คอินเลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ ตอนนี้ยังเป็นช่วงสายๆอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีคนนะฮะ โอเค เช็คอินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน เนี่ยจะมี สอง ขนาดด้วยกันนะครับ ก็คือห้องธรรมดาก็คือห้องนี้ที่ผมพักนะครับ แล้วก็เป็นห้องแบบ plus นะครับ ซึ่งครั้งหน้าเราจะไปพักห้องแบบ plus กันนะครับ อันนี้บรรยากาศด้านในนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเคยมาพักที่นี่แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะประทับใจแบบสุดๆเลยนะครับ ที่นอนหรือว่าเตียงเนี่ยโอ้โหมันดูดวิญญาณมากๆนะครับ คือถ้าได้นอนลงไปแล้วเนี่ยคือไม่อยากไปไหนต่อเลยนะครับ อ่า ส่วนมุมทำงานนะครับก็จะมีแสงเข้าประมาณนี้นะครับ ผมว่ากำลังดีเลย ห้องน้ำเนี่ยก็สะอาดนะครับ ไม่มีกลิ่นอับนะครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับ <laughs> ทุกอย่างพร้อมนะ เหมาะสำหรับคนที่จะเดินทางในเวลาสั้นๆ เหมือนผมเนี่ยก็เหมาะมากนะครับ เพราะผมมาไม่กี่วัน แล้วก็มาถึงก็ไปทำนู่นทำนี่ต่อ บรรยากาศด้านนอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมขนมปังกันเลยครับ อ่าร้านแรกที่ผมมานะครับ ชื่อว่าบาเทลนะครับ ร้านเนี้ยก็จะเป็นขนมปังแซนด์วิชนะครับ ก็จะเป็น sourdough เนาะ แซนด์วิชก็จะมีทั้ง open sandwich ก็คือแบบเปิดนะครับ แล้วก็เป็นแซนด์วิชหลายๆแบบนะครับ ขนมอย่างอื่นก็มีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถลอง search ดูได้นะครับ บาเทลเนาะ แล้วก็ที่ต้องขอโทษอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยลืมปรับกันสั่นของกล้องนะครับ ทำให้ภาพเนี่ยค่อนข้างจะสั่นไหวมากๆเลยนะครับ มือใหม่หัด vlog นะครับ หรือว่าหัดเดินถ่ายนะ ก็ต้องขอโทษด้วย อ่ะ อันนี้เป็นแซนด์วิชที่เขาเตรียมมาไว้นะครับ ผมก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเดินดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ ร้านนี้นะครับถ้าเรา search เนี่ยเราก็จะเจอนะครับคือ search ว่าขนมปัง sourdough เนี่ยร้านนี้ก็จะเป็นอันดับต้นๆหรือว่าเป็นสิบอันดับให้เราได้เห็นเลยนะครับ เริ่มจากเครื่องดื่มก่อนเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าที่ร้านมีหลายเมนูนะแต่สิ่งที่ผมสั่งกินเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะคุ้นเคยนะครับอันนี้เป็นอเมริกาโน่นะครับกาแฟเนี่ยจะติดเปรี้ยวนิดๆนะครับก็อร่อยดีผมชอบไม่ได้หนักมาก ส่วนแซนด์วิชที่ผมสั่งเนี่ยก็จะเป็นตัว grilled sandwich แฮมชีสนะครับแล้วก็เพิ่มพริกฮาลาปิโน่นะครับเขาบอกว่าเมนูเนี่ยเป็นเมนูขายดีนะครับ ชิ้นไม่ใหญ่นะครับผมคิดว่าผมกินคนเดียวก็น่าจะหมดนะ อันนี้นะครับเป็นชีสแล้วก็พริกแล้วก็มีแตงกวาดองนะครับแตงกวาดองด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นแตงกวาไทยที่เขาเอามาดองเองนะครับรสชาติจะเค็มๆเปรี้ยวๆนะครับซึ่งเหมาะกับแซนด์วิชมากๆเลย ได้ยินเสียงความกรอบไหมครับคือกรอบมากนะครับแล้วก็รสชาติขนมปังเนี่ยเวลามาทำแซนด์วิชเนี่ยอาจจะไม่ได้กลิ่นรสชาติของขนมปังเต็มๆนะแต่ว่ามันเหมาะสำหรับเอามาทำแซนด์วิชมากๆเลยครับ คืออร่อยมาก หายวับไปกับตานะครับคืออร่อยนะครับแล้วก็ตอนแรกว่าจะกิน cinnamon roll นะครับก็ไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปอีกร้านหนึ่งนะครับเราไปเลย ร้านนี้ชื่อว่าโฮเล่นะครับก็เป็นร้านสิบอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับที่ผมดูรีวิวมาเนาะ บรรยากาศค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งร้านได้แบบ ดูสบายๆนะครับเข้าไปแล้วสบายใจ ในร้านนี้นะครับจะมีขนมค่อนข้างจะหลากหลายกว่าเนาะมีเค้กมี คุกกี้นะครับมีหลายอย่างเลยนะแล้วก็เข้ามาเนี่ยกลิ่นขนมปังค่อนข้างจะหอมเลยนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเขาเดินถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผมเคยมีโอกาสได้กินของพี่ที่เขาแบ่งมาให้ชิมนะครับเป็น sourdough cheese นะครับซึ่งต้องบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็วันนี้เป็นตัวแรกที่ผมเข้าไปแล้วผมก็ถามนะครับหน้าเขาก็จะงงๆนิดนึงนะแล้วก่อนที่จะบอกผมว่าอ๋อ sourdough cheese หมดนะ ขนมปังเนี่ยมีหลายตัวมากนะครับแล้วก็ร้านเนี่ยมีหลายสาขานะครับ แต่สาขาที่ผมไปเนี่ยจะอยู่แถวสุขุมวิทเนาะ อ่านี่ผมก็เดินเดินเลือกเลือกดูนะครับก็พนักงานก็แนะนำนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยากชิม sourdough นะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มทำ sourdough เยอะขึ้นนะก็อยากชิมของเจ้าดังๆนะครับว่ารสชาติเขาเป็นยังไงบ้าง สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มานั่งรอที่โต๊ะแบบชิลๆนะครับ อ่าอันนี้สั่งแบบกลับบ้านนะครับ แต่เดี๋ยวจะแกะมาชิมก่อนนะครับ ตัวแรกที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะเป็น sourdough whole wheat นะครับนี่ แต่สีจะออกแดงๆนะครับ ผมส่วนตัวคิดว่าน่าจะผสมแป้งรายด้วยนะครับ นะกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมมาก ร้านนี้จะสไลด์แผ่นค่อนข้างบาง นะ จริงๆ ถ้าเอาไป grill ก่อนจะดีมากนะครับ อันนี้ผมชิมแบบเปล่าๆเลยนะครับ กลิ่นหอมของโฮลวีตแล้วก็มีความเปรี้ยวนะครับ ผมว่าน่าจะมาจาก sourdough ด้วย แล้วก็มาจากแป้งรายนะครับ เพราะแป้งรายเนี่ยจะมีความเปรี้ยวเนาะ คิดว่าถ้าเอาไปทำแซนด์วิชเนี่ยมันต้องอร่อยมากๆแน่เลยนะครับ คือหอม อ่าส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ loaf ธรรมดานะครับ อ่า นี่นะครับเนื้อ ด้านในเนี่ยจะมีเหมือนเกล็ดเกล็ดของโฮลวีตนิดหน่อยนะครับ คิดว่าน่าจะใช้ starter ที่ผสมโฮลวีตด้วยเนาะ เห็นไหมครับ สไลด์บางแล้วก็เปลือกก็ค่อนข้างจะบางนะครับ เนื้อลักษณะแบบนี้ผมค่อนข้างจะชอบนะครับ เพราะว่ามันจะมีความนุ่มนะไม่ได้หนึบมาก อ่า ลองชิมรสชาติกันครับ กลิ่นหอมนะครับ หลังจากที่ชิมนะครับ มีความรู้สึกว่าจะเปรี้ยวปลายๆนะครับ เปรี้ยวไม่ได้มาก ทานง่ายเลยนะครับ แล้วก็นุ่มหนึบนะครับ เคี้ยวสนุกเลย อร่อย นะครับ ก็สนใจนะครับ สองร้านนี้ก็ไปโดนกันได้นะ ทีนี้ก็ยังไม่จบนะครับ <laughs> กินกาแฟอีกนะครับ อีกแก้วหนึ่งนะครับ ร้านเนี้ยผมสั่งอเมริกาโน่นะครับ แต่ว่าตัวอเมริกาโน่เนี่ยจะออกไปทางเข้มนะครับ น่าจะคั่วเข้มเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีรสเปรี้ยวนะครับ คือเป็นรสที่แบบเข้มๆ ตาตื่นนิดนึงนะครับ ส่วนตัวเนี้ยที่เห็นนะครับ เป็นพิซซ่ามินิ sourdough นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าแป้งเนี่ยมันจะต้องแข็งแน่ๆเลยนะครับ แต่ว่าพอหั่นแล้วก็กินเนี่ยไม่ได้แข็งเลยนะครับ มีความนุ่มหนึบแล้วก็หอมนะครับ คือ จากอิ่มๆเนี่ย คือผมก็คิดว่าทานไม่ไหวแล้วนะ หรือว่าจริงๆแล้วผมกินเยอะ ตัวสุดท้ายนะครับ ว่าจะไม่กินแล้วนะครับ ก็อดไม่ได้เห็นสีสันน่ากินมากนะครับ ก็คือ โดนัทนะครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นไฮบริดนะครับ เป็นคาราเมลนะ ด้านในก็จะมีสอดไส้คาราเมลอีกนะครับ ถ้าถามว่าหวานไหมนะครับ ต้องบอกว่าหวานนะครับ แต่ว่าหวานในปริมาณที่รับได้นะครับ เพราะว่าผมว่ามันหวานประมาณนี้มันกำลังดี นะครับ เนื้อมีความนุ่มนะครับ นุ่มแล้วก็ออกหนึบๆนะครับ หอมอร่อยทานง่ายนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกในการเดินถ่ายหรือว่าการทำ vlog ของผมนั่นเองนะครับ ก็ใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำได้เลยนะครับ เป็นมือใหม่หัด vlog นะครับ โอเค ถ้ามีโอกาสไปกรุงเทพผมก็จะพยายามไปหาร้านอร่อยๆมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ก็หวังว่าคลิปสไตล์นี้น่าจะเปลี่ยนบรรยากาศของเพื่อนๆแล้วก็ผมด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็ฝากช่องทางการสนับสนุนเช่นเคยนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่อง ArtBake ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดเนทโดยตรงนะครับ หรือว่าสมัครคลาสออนไลน์ หรือจะเป็นคลาสปฏิบัติที่สุราษฎร์ก็ได้นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้เต็มที่นะครับ เพื่อที่ผมจะได้เอาไว้เดินทางไปหาร้านขนมปังอร่อยๆ ให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆชมนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไป ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ